สวัสดีครับทุกๆคน พบกับช่อง Tj YouTube อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ให้ทุกๆท่านได้ทราบเกี่ยวกับ การที่เราจะเอาลิงก์ของบริษัท ไฮพลัส ไปแนะนำผู้มุ่งหวัง หรือเอาไปสปอนเซอร์คนอื่น ว่าเขาทำอย่างไรไปดูกันครับ พอมาถึงหน้านี้เราก็มากดคำว่า Hybrid Plus ที่เป็นแอปเนี่ย ตรงสีม่วงเนี่ย เรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ จะเขียนคำว่า Welcome สังเกตเห็นดู บรรทัดแรกจะเป็นชื่อผู้ใช้ บรรทัดที่สองก็จะเป็น password ที่เราจะต้องใส่ลงไป ในตรงนี้ เราจะเอา เพื่อนของเรา เข้ามาทำธุรกิจในบริษัท ไฮพลัส นะครับ พอมาถึงตรงนี้ ชื่อผู้ใช้ เราก็จะพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ชื่อของเราก่อนนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อผู้ใช้เนี่ย นะครับ เราก็พิมพ์ไป แล้วก็รหัส นะครับ เราก็ใส่รหัสนะ เราก็ใส่รหัสเข้าไป เมื่อเราใส่รหัสเข้าไป เราก็มากดตรงนี้นะครับ กดตรง ลงชื่อเข้าใช้ บอกสำเร็จ พอเข้ามันมันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว พอมาถึงหน้านี้นะ ตรงที่คำว่าแพ็กเกจเนี่ยเห็นไหม แพ็กเกจ ถ้าเรากดแพ็กเกจเราก็จะได้ใส่ที่อยู่ ใส่ที่อยู่ผู้รับสินค้า แต่เราจะแนะนำเนี่ย ถ้าเราจะแนะนำเนี่ย เราจะต้องมากดตรงที่ว่า ต้นไม้ การจัดวาง ต้นไม้การจัดวาง เราก็คลิกลงไปเลยต้นไม้การจัดวางนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่ เราจะเอาวางซ้ายหรือวางขวา นะ เพราะว่าตอนนี้ ถ้าเราจะเอาวางซ้าย เราก็กดคัดลิงก์ลอกข้างซ้าย ว่าเราจะเอา ไอ้ผู้มุ่งหวังหรือว่าที่เราจะเอาที่เราจะไปสปอนเซอร์เขาอะ เราจะเอาวางขวา เราก็กดคัดลิงก์ด้านขวา นะครับ ตอนนี้ เราก็ มากดตรงที่ อ่า ตอนนี้ผมจะเอาเอาวางซ้ายก่อนนะ ผมก็มากดตรงตรงนี้ครับคำว่าคัดลอกลิงก์เนี่ย ด้านซ้ายมือเนี่ย ผมกดเข้าไปปึ๊บ อ่า เห็นไหมสีฟ้าเกิดขึ้นเนี่ย แสดงว่าเราคัดลอกเรียบร้อยแล้ว เราคัดลอกลิงก์ของเราเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็จะออกระบบ ก็คือการออกระบบเราต้องมากดสีฟ้าข้างบนเนี่ย ที่ว่าออกระบบเนี่ย นะ เราก็กดออกระบบปึ๊บ อ่า ออกระบบมาหน้านี้ หลังจากนั้นเราก็มาปิดกากบาท ปิดกากบาทมุมขวาข้างบน ปิดกากบาทมุมขวาข้างบน เรียบร้อยแล้วเราก็ไปเลือก เพื่อน นะครับ ไปเลือกเพื่อน ว่าเราจะเอาไปวางให้เพื่อนคนไหนดี นะ อ่าเราก็พิมพ์ชื่อเพื่อนของเราข้างบนก็ได้ ถ้าเราหาไม่เจอ เราก็พิมพ์บรรทัดข้างบนเนี่ยครับเนี่ย อ่าผมจะพิมพ์ชื่อเพื่อนแล้วนะ อ่าพิมพ์ชื่อเพื่อนของเรานะครับ พิมพ์ชื่อเพื่อนไปละอ่า นี่ เออเจอคนนี้แล้วนะครับอ่าเนี่ย คนข้างบนเนี่ยผมก็กดปึ๊บ อ่า กดมาตรงนี้ละอันนี้เจอเพื่อนของเราแล้ว อ่าก็ จะเห็นว่าบรรทัดข้างล่างเนี่ย บรรทัดข้างล่างว่างๆตรงนี้แหละเรากดแช่นะ เรากดแช่ กดแช่ อ่ามันจะมีคำว่า วลีทั่วไป กับวาง เราก็กดคำว่าวาง กดวางไปเลยปึ๊บ เนี่ยนี่เห็นไหม อันนี้คือลิงก์ของเราที่จะส่งมาให้เพื่อนคนนี้นะ หลังจากนั้นเราก็มากดปุ่มสีฟ้า หัวมือนะครับ กดเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่เห็นไหม อันนี้คือลิงก์ของเราที่ส่งมาให้เพื่อน นะครับ คือลิงก์ของเราเนี่ยแต่เราส่งให้เพื่อนนะ อ่า ตอนนี้หลังจากนั้นเราก็อาจจะ พิมพ์ข้างบนก็ได้ว่า ลิงก์ไฮพลัส ของ ชื่อเราอ่ะ นะเราก็กดแช่ กดแช่ตรงลิงก์นี้ แล้วก็กดคัดลอก กดคัดลอก แล้วมาวางอีกครั้งหนึ่ง เรามากดวางอย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนไปอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเลื่อนไปเนี่ย เลื่อน เลื่อนไปเงี้ย จากนั้นเราก็มากดตรง ข้างล่างมุมขวาเนี่ยกดมาปึ๊บ อ่า เราก็จะพิมพ์ละว่า ลิงก์ไฮพลัสของ ชื่อเราเลย นะครับ ลิงก์ไฮพลัส ของ ถ้ามันไม่ขึ้นเราก็พิมพ์ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ ความจริงมันจะต้องขึ้น แต่ละว่าเราพิมพ์เอาเอาเราพิมพ์เอา พิมพ์เอา ลิงก์ รอเอกงอลิงไม่โทร รอเอกงอลิงไม่โทรลิงก์นะครับคอควายกะลัน เดี๋ยวผมจะไปช้าๆกลัวเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆฟังไม่ทันนะครับ ลิงก์ ไฮ พลัสนะครับ เนี่ยลิงก์ไฮพลัส ลิงก์ไฮพลัสของ เอ่อ ของใครของเราเราก็ใส่ชื่อของเราไปนะครับ อืม ใส่ชื่อของเราไป เนี่ยเราก็ใส่ชื่อของเราไป ลิงก์ไฮพลัสของ ชื่อของเราละ อ่า อ่าลิงก์ไฮพลัสก่อนอ่าเอาเราจะเพิ่มเพิ่มว่าลิงก์แนะนำดีกว่าเนาะ อ่ากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ลิงก์ แนะนำ ลิงก์แนะนำ ไฮพลัส ของ อ่าเนี่ย ลิงก์แนะนำไฮพลัสข ของ ไอ้ชื่อเนี่ยเราห่างนิดนึง เอาห่างไปนิดนึงแล้วก็ขยับตรงเนี้ย พอพอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่าเราก็มากดปุ่มสีฟ้าเนี่ย กดปุ่มสีฟ้าเข้าไป ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันก็จะมีข้อความข้างบนว่าลิงก์แนะนำให้พลัส ของแล้วก็ชื่อเราอย่างเงี้ยครับ อ่าเราก็สามารถที่จะเอาลิงก์เนี่ยไปส่งต่อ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  ไอ้คนอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็คืออ่าเป็นวิธีการคัดลอกลิงก์ของบริษัทไฮพลัสเพื่อส่งให้ผู้มุ่งหวังที่จะมาทำธุรกิจกับเรา ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง Tj YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ